สวัสดีพี่น้องชาวกระต่ายทุกท่านด้วยนะครับ คลิปนี้พูดถึงกระต่ายท้องลม กระต่ายท้องลมจะมีอาการเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวไปชมพร้อมๆกันเลยครับ คลิปนี้มาเจอกับน้องมอมแมมนะครับ น้องมอมแมมที่ได้ชื่อนี้เพราะว่าชอบที่จะนอนเกลี่ยกิ้งเยี่ยวของตัวเองนะครับ ก็เลยได้ชื่อนี้มา มอมแมมมีอาการคล้ายกระต่ายที่จะท้องนะครับ ที่จะคลอดลูก ไม่ว่าจะเป็นอาการกัดขนทำรังคลอด อาการคาบหญ้านะครับ มอมแมมมีอาการเหล่านี้นะครับ คล้ายกระต่ายที่จะตั้งท้องจริงทุกอย่าง กระต่ายท้องจริงเป็นยังไง เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์นะครับ แล้วก็ให้พี่น้องกดเข้าไปดูนะครับ อันนั้นคือกระต่ายท้องจริง ส่วนตัวนี้ผมสันนิษฐานว่าเป็นการท้องเทียมนะครับ เขาก็จะคาบขนตัวเองนะครับ ขึ้นไปชั้นบนสุด ไม่รู้ขึ้นไปทำไมนะครับ เพื่อที่จะคลอดลูกนั่นแหละครับ เบื้องต้นนะครับ ผมคิดว่าท้องเทียมแน่ๆ เพราะว่าผมขังไว้กับตัวเมียนะครับ ไม่มีตัวผู้สักตัว และแน่นอนนะครับ อาการนี้คืออาการท้องเทียมหรือท้องลมนั่นเองนะครับ เดี๋ยวให้พี่น้องมาดูนะครับว่าเป็นยังไง เบื้องต้นนะครับ ผมก็เอาหญ้าใส่ตะกร้านะครับ ทำเป็นรังคลอดให้เขากันเหนียวไว้นะครับ เผื่อเขาคลอดจริง แล้วก็ขังเดี่ยวเขาไว้เลยหลังจากที่ถูกขังเดี่ยวเป็นเวลาวันกว่านะครับ มอมแมมก็ไม่ได้ตั้งท้องไม่ได้คลอดลูกนะครับ เบื้องต้นผมก็เช็คท้อง ท้องก็ไม่ได้ใหญ่นะครับ แล้วก็นมก็ไม่ได้ตั้งเต้าอะไรเลย แสดงว่ามอมแมมไม่ได้ตั้งท้องจริงๆนะครับ เขาก็กลับมาใช้ชีวิตอย่างปกติสุข แล้วก็มีอาการสดใสร่าเริงกับเพื่อนๆเขาเหมือนเดิมนะฮะ แย่งกันกินหญ้ากินน้ำเหมือนเดิมเดี๋ยวเรามาสรุปแล้วก็มาดูสาเหตุกันนะครับ ว่าเกิดจากอะไร สรุปแล้วมอมแมมไม่ได้ตั้งท้องนะครับ ก็คิดว่าตัวเองท้อง อาการเหล่านี้เรียกว่าอาการท้องเทียมหรืออาการท้องลมนั่นเองนะครับ สาเหตุที่ทำให้เป็นแบบนี้นะครับ ก็มีเกิดจากหนึ่งอาการติดสัดนะครับ ก็คือมีความต้องการทางเพศสูง สอง เราเอาไปขังรวมกับเพศเดียวกันเป็นเวลาหลายเดือนหลายปีนะฮะ สาม อาจจะถูกตัวผู้ผสมพันธุ์นะครับ แต่ไม่ติดลูก ก็ทำให้ตัวเองคิดว่าตัวเองท้องนะครับ ก็เลยทำให้มีอาการเป็นแบบนี้นะฮะคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับพี่น้องนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับผม